โอ้ no no ไปโดนตัวไหนมา
กระผมเด็กชายพัทรกรทันงล่าในนามตัวแทนโรงเรียนบ้านห้วยนาย ผมขอให้ทุกคนไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภทครับ เย้
เก้ายุคเนี่ยคือ anti-drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตาย ใครเฟี้ยวแบบชวนอะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
26 มิถุนา วันต่อต้านยาเสพติด พวกเราไม่เอายาเสพติด
เสพให้รีบบอกปฏิเสธครั้งเรียนยังดีกว่าครั้งยาเพอเขาเซ็นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรในระดับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวกเราจะไม่ตกในวังวนยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สเกลยุคเนี่ยคือ anti-drug ใคร ชวนอะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่